ที่เราไปติดตั้งก็จะเป็นถัง 2 ใบนะครับที่นี่ก็จะใช้ประมาณ 50,000 ลิตรต่อวันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการเก็บน้ำเนี่ยปริมาณที่เยอะมากนะครับแล้วเราก็เข้าไปติดตั้งนะครับซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่เวลาเราไปติดตั้งเราก็จะมีทีมช่างก็ไปสำรวจก่อนนะครับแล้วก็ไปดูเคสติดตั้งไปดูหน้างานว่าเราติดตั้งสะดวกหรือเปล่านะครับที่เราวิ่งเข้าไปเราก็จะมีทั้งรถเครนนะครับทีมติดตั้งเราเข้าไปติดตั้งแล้วก็ดูระยะการวางถังว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นพอเรายกขนย้ายถังลงไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะมีการชิมเก็บขาถังแล้วก็เพื่อจะเก็บรายละเอียดนะครับให้ถังดับเพลิงของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็มีอายุการใช้งานที่นานยิ่งขึ้นเพราะอะไรในการผลิตหรือในการติดตั้งเนี่ยเราไม่ต้องไปประกอบที่หน้างานนะครับเรายกแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับคนที่ทำระบบดับเพลิงก็สามารถต่อท่อแล้วเดินได้เลยซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการติดตั้งน้อยมากอันนี้ก็คือข้อดีของถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสสำเร็จรูปแล้วก็เป็นถังดับเพลิงที่เราไปใช้นะครับ